สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม HumanitZ นะครับผม ไป อย่างที่คลิปที่แล้วผมได้บอกไปนะครับว่าผมจะ ไปลุย ใน Tunnel <laughs> อุโมงค์นะ ที่เราเจอครับคือตรงนี้เนาะ เราเดินทางกันไปเลยดีกว่าครับ เพื่อให้มันไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็เตรียมของอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บอกเลยว่าผมแน่นชุดมาก <laughs> โคตรแน่นนะตอนนี้ แล้วก็นั่นแหละ ผมจะ ไม่วิ่งไป ขับรถไปนี่แหละ เดินทางง่ายดีครับ ไม่เหนื่อยแล้วด้วย <laughs> ไป ฝ่าฝูงซอมบี้ตรงนี้ไปเลย เอาละ นี่คือจุดที่รถเราจะจอดนะ ตามมาเหรอ คือวอนขนาดนั้นเลย ฮะ คือมันต้องการใช่ไหม หืม เอ้ย ไม่โดน โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ไง ไม่ไง นั่น โอ้ย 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 เหนื่อย แม่งเอ้ย เหนื่อย กูเหนื่อยไง เวรนี่ <laughs> หน่อยแน่ อ่ะ รีโหลดก่อน ผมว่าข้างในน่าจะมันน่าดูครับ เพราะว่าเคยลงไปรอบหนึ่งแล้ว ฟังจากเสียง <laughs> น่าจะเอาเรื่องเลยแหละ โอเค แล้วผมเอาสกามาไง กระสุนผมเตรียมแบบโคตรฟูอ่ะ บอกเลย หัวหลุดดิมึง หัวหลุดดิมึง โอ้ย แม่งคิดจะเข้าดีมาก โอ้ ไม่โดน ไม่ไง <laughs> ไม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แวะสักหน่อยแล้วกัน เผื่อได้ของดีครับ เจอเรื่อยในนี้นี่ฮาเลยนะ ค่อยๆดันเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Desert Eagle ครับ เป็นการบุกเบิกทางนะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะ work สุดอะ แล้วก็หวังว่าซอมบี้ฝั่งปั๊มน้ำมันจะไม่มายุ่งนะ แล้วมันเกิดกันแล้วด้วยไง โอ้มีตัวคานด้วย ให้ตายอะ มา เรากินก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แม่งเอ้ย แล้ว พวกมันเกิดกันหมดแล้วไง ปัญหามันก็จะมาอยู่ที่เราไง <laughs> ไม่เป็นไร เราก็เมลีได้ก็เมลีไปก่อน โอ้ยเวยเลย ไม่เมลีแล้วกันถ้างั้น โอ้โห เสียงปืน โคตรเอา Desert Eagle โอ้ แล้วอย่างแม่นไง ฝั่งนู้นไม่ได้ยินครับ ฝั่งขวาไม่มีซอมบี้ ไม่โดน เปลือง ว้า <laughs> มันเปลืองนะเนี่ย รีโหลด เยี่ยม แม่งเอ้ยตัวใหญ่ ผมยิงไม่โดนหัวเลย เมื่อกี้เหมือนฟุก ไม่ได้การ ยัดเลย โอเคเรียบร้อย ผมน่าจะฟุกนะรู้จักทรงละ ฟุกยิงโดนหัวกันเลย เออ หัวนั้นน่าจะใช่แล้วแหละ <laughs> ถ้ามันยิงพลาดซะขนาดนี้ มีสิทธิ์สูงฮะ ฮันแน่ ไปค่อยๆดันเข้าไปครับ โจคามโคตรเกลียดเลย อย่าได้เจอกันอีกเลย ไหนมีโอกาสกินยาเลยแล้วกัน นี่ไงหัวหลุดเลยมึง โอ้โห แม่งเลย มันไม่โดนได้ยังไง เปลืองกระสุนมาก เปลี่ยนเลย ติด เรียบร้อยครับ ไม่ยากไม่ยาก ตรงนี้มันคือจุดตรวจหรือยังไงวะฮะติดทุกตัวเลย โอเค <laughs> จุดตรวจเนี่ยมึง โดนให้ซะ ไป ปล่อยมันไปครับตัวนั้น ข้างในไม่มีตัววิ่งใช่ไหม แม่งเลย โถ่เว้ย ว่าจะไม่ใช้นะลูกซองเนี่ยอยากประหยัดให้ได้มากที่สุดครับ ให้ตัวใหญ่แม่งติดเว้ยสบายเลย ไอ้เหี้ยหัวมันโยกหลบ เว้ยเลย ไม่เงี้ยถีบเขาให้ ถีบเขาให้ โหย โคตรเปลืองกระสุนเลย เหมือนมายิงเล่นน่ะ <laughs> ฝนตกไงตอนนี้ โอเคด้านในเหลือแค่ตัวคานครับ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของผม <laughs> พอยิงได้ นั่นไง จบ ดูดิ มีจูตี กับของไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อยากได้กระสุนเยี่ยมเลย ฮันแน่ มาให้ยิงเล่น ไอ้ข้างบนนี้ผมรู้สึกแบบ หมั่นหน้ามันเหลือเกิน เคลียร์ <laughs> ตอนแรกเหมือนตัวเองจะแม่นนะ <laughs> เหมือนฟุกอะ เปลืองมากโถ่ นึกถึง9 มม.เลย <laughs> กระสุนเยอะๆมันแก้เกมได้ดีกว่าไง มันยังจะมีมาเรื่อยๆว่าซอมบี้ผมปล่อยไปก่อนแล้วกันในพวกนั้น มันคงเดินมาแค่ได้แค่แถวๆนี้แหละเต็มที่ เราลองฟาร์มหากระสุนปืนสักหน่อยครับ เผื่อมีอะไรให้เราเพิ่มเติมนะ มีเมื่อกี้น่าจะเข็มหรือได้สักอย่าง ซึ่งผมไม่อยากได้ไง <laughs> แค่อยากได้กระสุนปืน กางเกงทหาร หน้ากากระเบิดเยี่ยม เอานี่มาแบนเดด กระสุนเยี่ยม อันนี้เจอปืนไหม ฮึบ อ้าวล็อกไง ล็อกแล้วไงอ่ะ หืม ไหนบอกผมหน่อยสิล็อกแล้วมันยังไงล็อกก็งัดแม่งเลยเด ก่อนลงขอหน่อยเหอะ9 มม. กับเสื้อแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้ แม่งเอ๋ย <laughs> ของแต่ละอย่าง เห็นแล้วก็น่าอัศจรรย์ใจซะเหลือเกิน มา ก่อนที่จะลงครับ เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม พันแผลก่อนกระสุนปืนพร้อม ผมจะถือลูกไม่สิผมควรที่ต้องถือสกาเป็นหลักแล้วไป ฟังเสียงดูสิ แมง <laughs> เอา laser sight ออก โอ้โหเสียงแม่งโคตรเป็น เย้ย เสียงแม่งเป็นมิตรเกิน นี่ไง ฟันทะลุแม่งเลยมองไม่เห็น โอ้เหนื่อย นี่ไง นี่ไง แล้วมันเยอะหนักดักหน้าประตูเข้าไม่ได้ครับ แม่งเอ้ย ช่วยไม่ได้ กู full auto แม่งเลยแล้วกัน อ้าว เคลียร์แล้วเหรอ <laughs> เขินเลย เคลียร์แล้วก็ไม่บอก อยู่นี่นี่เอง โอ้โห เอาไงดี ได้ไง ทางนี้ก็ทั้งวันอะ โอ้ไม่ได้ทั้งวันวะพังละ โอ้ย ลองดู โอ้โหอะไรวะน่ะ เชี่ยเอ้ย โคตรเยอะ ใช้ประตูให้เป็นประโยชน์ อ๋อ พี่บึกเหรอ หืม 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 ตายไหมมึง ถึกจังวะ โอ้ยเลือดออกอีกแล้ว <laughs> ผมเก่าไม่จริงว่ะใช้วิธีตีทะลุประตูแม่งเลย แม่งตัวอะไรวะถึกจัง เปิดลูกซองอัดแม่งเลยดีกว่ามั้ง เราถอยตรงไหนได้บ้างตรงนี้นะ ไม่รู้กี่ตัว ลองดู อ้าวหมด โอ้โห อะไรวะเนี่ยอย่างดีนะที่มันยังให้โอกาสผมในการ ตีทะลุประตูได้ ผมว่าเยอะแน่เลยวะ ตัวคาน ยิงไปทะลุว่ะ ยิงแล้วถอยดีกว่าผมว่า เยี่ยม เฉยปิดไม่ทัน เร็วเข้า โอเค ลูกซองแม่ง work ว่ะ มีปะวะ ถ้ามีแล้วไงอะ ผมมีลูกซองไง เฮ้ยข้างในเหมือนจะมีของดีนะ <laughs> มี survival ที่เข้ามาแล้วไม่รอดว่ะ ขอละกันนะกระสุนอะ ปึ๊บ มีแต่กระสุนเหรอถามจริง แย่ละเขามีแต่กระสุนให้ผมจริงๆฮะ โอ้โห grenade launcher เฮ้ยหมวกไม้ night vision เหรอ เฮ้ยอาจจะได้ลงมาอีกรอบนะผมว่า ไม่มี grenade launcher ครับแล้วมันใช้ไงอะ toggle เยส เอาว่ะแล้วผมได้ night vision ไงโอ้โหนี่ไง LMG อาจจะต้องกลับมาอีกรอบครับ กระสุนพร้อมไหมเช็ค ลูกซองพร้อมครับ ไป งานง่ายเลยทีนี้ มองเห็นแล้วครับ โอ้โหดูดิ เฮ้ยอย่างเยอะอะ เอาไว้ช่วยไม่ได้ เปิด ไปเลย ไปก่อน โอเค ไม่เท่าไหร่นี่หว่าถ้ามีลูกซองอะ ทุกอย่างไม่ง่ายขึ้นเยอะเลย มา มาดิ มันหลบอยู่ในมุมว่ะ เวละ ยังเหลืออีกเหรอ เวเลย โอ้ย โอเคเคลียร์ โอ้ โหให้ตายเหอะ โอเค คลีนครับ สบายใจแล้วที่นี่เคลียร์ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันห้องจะใหญ่กว่านี้นะ ไม่เท่าไหร่แฮะ อันนี้เราต้องกลับมาอีกรอบครับเพราะของดีเยอะมาก ไม่ไอเราก็หลอน เสียงมันเวอร์วังเกินไงเสียงแม่งเยอะเกิน ว่าจะใช้ปืนนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ใช้แต่อะไรก็ไม่รู้ลูกซองนี่ แต่ลูกซองมันยับยั้งได้ดีมากครับในที่แคบแบบนี้ โคตรได้เปรียบลูกซองได้เปรียบมากๆครับ โอ้ ไม่เอาแล้วครับผมได้หมวกใหม่แล้วผมสบายใจแล้ว เฮ้ย sniper ไงเจอแล้วว่ะ นี่ไงชุดเกราะใหม่ เปลี่ยนเลย ชุดเกราะนี้มันเท่ดีครับ Elite Body Armor ฮะ Armor <laughs> อะไรวะ คีเลสหรอ เฮ้ยหรือว่ามันเอาไปใช้อย่างอื่นได้อีกหรอเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะต้องมาที่นี่อีกรอบหนึ่งแน่นอนฮะ โอเคคนไว้ เอาวะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ถือว่าคุ้มครับมันในนี้โคตรคุ้ม มันมีศพโซเวเวลนี่หว่าผมได้ไปดูยังนะ นี่ ไม่มีอะไรเลยแม่งเลย โอเคที่นี่เคลียร์ครับ ไอเราก็คิดว่ามันจะแบบโอ้ยากลำบากมากกว่านี้นะโอ้จริงๆว่าไม่เท่าไหร่นี่เนาะ <laughs> ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มันสว่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวปิดก่อน เรียบร้อยที่นี่คลีนฮะ airdrop ไม่หมดอีกเลยโถเอ้ย ฮะ สบายหูสบายตาแล้วไอ้พวกนี้ก็แค่กิกกี้ฮะ วิ่งไปแล้วก็ยิงเลยอัดเข้าหน้า <laughs> ยังเก่าตอนเนี้ยนี่ ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเก่าไง ไง โถ่เอ้ย กระโดดยิงไง คีน <laughs> ทีนี้ เราก็มีของ ตุนไว้เพียบแล้วได้ของใหม่มาด้วยครับ ได้ชุดเกราะ elite ฮะโคตรเท่ แต่ไม่ค่อยเข้ากับชุดสักเท่าไหร่เลยว่ะ <laughs> ไม่ค่อยเข้าเลยให้ตายเหอะ แต่ได้หมวก night vision มาก็ work ครับตอนคืนเราจะได้แบบ สบายหูสบายตาครับมันมองแบบเห็นช่วงกลางคืนได้ดีนะ ยิงลูกซองระยะนี้ได้เหรอวะโหดเกิน โหดูซอมบี้ดิ เพียบ ตัวคานด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้ของเล่นหน่อยดีกว่า <laughs> เป็นรวมๆกันไว้นะ เพราะจะได้ปาระเบิดไป โอ้เลย ไอตัวหลังบอกโอ้ยกูเกี่ยวอะไร <laughs> sorry ไม่ได้ตั้งใจ กลับไปที่รถดีกว่า ผ่านตรงนี้ได้ที่อื่นก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ปัญหาเดียวที่ผมมีก็คือไม่มีเลื่อยนะ แค่นั้นเลย ถ้ามีเลื่อยอะไรคงจะง่ายกว่าเดิมเยอะนะ สงสัยผมอาจจะต้องออกตามหารถครับ อีกคันหนึ่ง เพื่อใช้ในการเดินทางนะ ซึ่งเอาจริงมันก็ไกลไหมก็ไม่ค่อยไกลครับ เราวิ่งไปได้อยู่ แต่ปัญหาคือมันหนักไง มันจะมีน้ำมันด้วยไง อาจจะต้องหาใกล้ๆนี้แหละผมว่านะ ไปหาไกลถึงนู่นก็คงไม่ work แถวนี้ไม่มีเมืองแล้วแฮะ ผมอาจจะต้องวิ่งขึ้นไปตรงบริเวณนี้ครับ เพื่อที่จะไปหาดูพวกรถ ปวดหัวจริงๆ <laughs> กับการหา กับอีกแค่รถเนี่ย เอาจริงถ้าบ้านผมเสร็จนี่ ผมน่าจะเก็บของได้ดีกว่าเดิมนะ แต่นั่นแหละ เสร็จกี่โมง <laughs> นั่นแหละมันจะเสร็จกี่โมงไง เฮ้ย ให้ตายเออ โอเคฮะ ผมได้กลับไปเอาของมาเรียบร้อยแล้ว ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะ <laughs> เอดิไซเคิลไม่เกี่ยว ได้มาประมาณนี้ครับ RPG นะ แต่ผมไม่เคยเห็นกระสุน RPG เลย น่าลองเอาไปเล่นอยู่นะ เอาจริง <laughs> เอาไว้แบบไประเบิดกลุ่มพวกซอมบี้นะ ผมอยากรู้อะว่า ถ้าตรงนี้มันคือหลุม แล้วมันตันอยู่แค่นั้น มันจะมีอยู่แค่ที่เดียวจริงๆเหรอ บางทีผมคิดว่าเราอาจจะต้องสำรวจแมปแฮะ โดยการที่เราแค่ขับรถไปอย่างเดียวโดยที่เราไม่ต้องฟาร์มไง เราแค่ออกไปสำรวจว่า แต่ละช่องของแมปเนี่ย โซน A 1 2 3 4 5 B 1 2 3 4 5 เนี่ย มีอะไรบ้างครับ ผมว่าคลิปหน้าเราลองไปสำรวจกันไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องลองเซ็ตรถซะหน่อยครับ เพราะว่า ตอนนี้ของมันค่อนข้างเต็มครับ ผมอาจจะนอกรอบครับ เพื่อที่จะไปเอารถตรงบริเวณนี้ 2 ตรงนี้ ซึ่งการเดินทางมันน่าจะลำบากน่าดูแหละ เพราะว่ามันแบกทั้ง น้ำมันแล้วก็อุปกรณ์ของรถครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปเอารถ ใช่ <laughs> เพื่อที่เราจะได้มีรถในการเดินทางในระยะไกลกัน โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย เป็นคลิปที่จบเร็วมาก